สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงตลอดจนศิลปะวัฒนธรรมแบบสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิง NBT กันแล้วนะครับวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันหลากหลายเช่นเคยรวมถึงหนังสือใหม่น่าอ่านอีกด้วยครับ สำหรับข่าวแรกนี้เราไปชมคอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศไทยของสี่สาว J-Rock สุดน่ารัก Scandal กับคอนเสิร์ต Scandal Live in Bangkok เมื่อคืนนี้ครับ
ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงร่างเล็กๆ แต่ฝีไม้ลายมือทั้งร้องทั้งเล่นดนตรีแนวจังหวะร็อกๆก็หนักแน่นไม่แพ้ผู้ชายจริงๆเลยนะคะสำหรับสี่สาวเกิร์ลแบนด์สุดฮอตจากแดนประดิบ Scandal ที่มาระเบิดความมันในบ้านเราเป็นครั้งแรกกับ Scandal Live in Bangkok 2013 ที่บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเมื่อคืนนี้ โดยงานนี้พวกเธอก็จัดเต็มทั้งแสงสีเสียง พร้อมขนเพลงฮิตเพลงดังจากทั้ง 4 อัลบั้มเกือบ 20 เพลง มาเอาใจสาวก J-Rock ในบ้านเรา โดยเฉพาะหนุ่มๆ ให้ได้โยกได้กระโดดกันตั้งแต่เพลงแรกเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Want You Love Survive Rock and Roll รวมถึงเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่กำลังโด่งดังมากๆในขณะนี้ อย่างชุนการเซนซิเมทัลเพลงนี้ค่ะ แถมพวกเธอก็ไม่ลืมที่จะทักทายแฟนเพลงชาวไทยด้วยการกล่าวคำว่าสวัสดี ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากการทัวร์คอนเสิร์ตในเอเชียปี 2013 ที่ไม่ทำให้แฟนเพลงแฟนคลับในบ้านเราผิดหวังตลอด 2 ชั่วโมงจริงๆเลยล่ะค่ะ
ต่อด้วยงานประกาศและมอบรางวัลทางดนตรีของคลื่นเพลงวัยรุ่นชื่อดังอย่าง Seed Award ครั้งที่ 8 เมื่อคืนเช่นกันครับ
เป็นอีกหนึ่งงานประกาศผลและมอบรางวัลทางดนตรีที่มีศิลปินหลากค่ายหลายสังกัดตบเท้าร่วมงานแถมยังสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นโชว์แบบสุดมันสุดซีดเรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนคลับได้อย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสองหนุ่มหนึ่งสาวละอองฟอง ตู่ภพธร วงร็อกฝีมือจัดจ้านบิ๊กแอส เหล่าหนุ่มสาวจากบ้านเดอะสตาร์ และอีกเพียบเลยล่ะค่ะ สำหรับงานประกาศผลและมอบรางวัล Seed Award ครั้งที่ 8 ของคลื่นวิทยุขวัญใจวัยรุ่นวัยมัน 97.5 Seed FM ซึ่งตัดสินจากผลโหวตของผู้ฟังทั่วประเทศ โดยปีนี้ก็แจกกันทั้งสิ้น 11 รางวัล ซึ่ง 2 หนุ่มจากบ้านเดอะสตาร์รุ่นที่ 8 ก็สามารถคว้าไปได้ถึง 2 รางวัล ทั้งศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ก็ตกเป็นของหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ และนักร้องหนุ่มเท้าไฟฮั่นอิสริยะ ก็คว้ารางวัลศิลปินยอดนิยมไปครอง ขณะที่รางวัลเล็กโซซีดที่มอบให้กับศิลปินหน้าใหม่เบอร์เล็กซึ่งมีผลงานโดดเด่นโดนใจผู้ฟังก็ตกเป็นของศิลปินอิสระหน้าใหม่เก้าอี้ไม้ รางวัลศิลปินคู่และกลุ่มยอดเยี่ยมก็ได้แก่6หนุ่มวงไม้ แต่ที่เกินความคาดหมายแบบสุดๆก็ต้องรางวัลศิลปินชายหญิงยอดเยี่ยมเพราะตกเป็นของนักร้องหนุ่มมาเซอร์ขวัญใจคอเพลงอินดี้เล็กจิซี่คาเฟ่กับนักร้องสาวมาเซอร์ปามี่ที่คว้ารางวัลนี้เป็นสมัยที่2แล้วค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลพิเศษ Seed Hall of Fame ที่มอบให้กับศิลปินที่ประสบความสำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินหลายๆคนซึ่งปีนี้มอบให้กับนักแต่งเพลงมากฝีมือเจ้าพ่อเพลงรักบอยโกสิยพงษ์แถมเขายังนำเพลงดังที่หลายๆคนรู้จักกันดีอย่างฤดูที่แตกต่างไปร้องให้ฟังกันสดๆอีกด้วยค่ะ
ยังอยู่กับเรื่องของเสียงเพลงนะครับกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่รวมศิลปินที่เคยโด่งดังในยุค 90 ของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่เมืองไทยอย่าง RS Meeting Concert Return 2013 ครับ
หลังประสบความสำเร็จจากการนำศิลปินยุค 90 ที่เคยโด่งดังหลายๆ คนหลายๆ กลุ่ม กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตมอบความสุขความสนุกสนาน ให้แฟนเพลงอีกครั้งมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุด RS ก็เตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งพิเศษด้วยการรวมตัวศิลปินสุดฮอตยุค 90 ของค่ายถึง 14 คน ทั้งแรปเตอร์ ลิปออย บอยสเกล เต๋าสมชาย เจมส์เรืองศักดิ์ ทัดณตะกั่วทุ่ง อนันต์อันวา และบาซู เหมือน RS Meeting Concert เมื่อ 13 ปีก่อนอีกครั้ง ในชื่อ RS Meeting Concert Return 2013 ซึ่งนอกจากระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบแล้วก็ยังจะมีแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ให้ลุ้นกันอีกด้วยค่ะ แฟนเพลงของเหล่าศิลปินยุค 90 ทั้งหลายก็เตรียมไปหวนรำลึกความหลังกันได้นะคะ ในวันที่ 18 และ 19 พฤษภาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี โดยจะเริ่มจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมนี้เป็นวันแรกค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ยังติดใจกับการแสดงความสามารถแบบหลากหลายของคนไทยในรายการแข่งขันชื่อดัง Thailand Got Talent ตอนนี้กำลังจะมีซีซั่นใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ
นำการแสดงส่วนหนึ่งที่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันของการแสดงความสามารถที่โด่งดัง อย่าง Thailand Got Talent ปีล่าสุดซีซั่น 3 มาให้สื่อมวลชนได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งปีนี้มีผู้สมัครเข้าแข่งขันทั่วประเทศมากกว่า 20,000 คน ก่อนจะคัดเลือกเหลือเพียง 300 โชว์ เพื่อให้คณะกรรมการทั้ง 3 คนเดิมอย่างโจจิรายุ เบนซ์พรชิตา และพินโยรู้ธรรมคัดเลือกอีกด้วย พร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัวพิธีกรคนใหม่ที่จะมาทำหน้าที่คู่กับน้าเน็กซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นตลกสาวคนดังสุดฮอตตุ๊กกี้ชิงร้อยนั่นเองค่ะ โดยจะเริ่มแพร่ภาพให้ได้ชมกันตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งโชว์หรือการแสดงที่ชนะเลิศในปีนี้ ก็จะได้ทั้งเงินสด 5 ล้านบาท คอนโดมิเนียมและรถยนต์มูลค่ารวมถึง 10 ล้านบาททีเดียวค่ะ
เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่3ละเราก็รู้สึกว่าปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนหน้านี้เราได้เห็นโชว์อะไรมาแล้วสำหรับปีนี้เนี่ยความตื่นเต้นมันคงน้อยลงเยอะเพราะว่าปีก่อนๆอาจจะแบบโอ้นั้นไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยถ้าเราเจออะไรเดิมๆแล้ว คงเอาใจเราไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะก็คงต้องแบบทำอะไรที่มันมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเห็นเป็นแบบ โหดขึ้นเล็กน้อยคงไม่ได้ให้ผ่านง่ายๆไอ้ปุ่ม buzzer ข้างหน้าอาจจะกดบ่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้ามานี่อาจจะแบบว่าต้องเต็มที่หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบได้โชว์ดีๆไป
ยังไม่หมดนะครับเรายังมีความน่ารักความสดใสของหนูๆน้องๆตัวแทนจากการประกวด Prince Princess Thailand 2013 ที่มาฝากข่าวดีๆถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ของเราด้วยครับ
พกพาเอาความสดใสน่ารักมาสวัสดีและแนะนำตัวกับผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT จำลองสิงโตงามถึงสถานีของเราเลยนะคะสำหรับน้องๆตัวแทนผู้เข้าประกวด Prince and Princess Thailand 2013 ในส่วนของภาคกลางและภาคอีสานรวมถึงน้องๆที่ไปคว้าตำแหน่งในการประกวดสุดยอดเยาวชนอาเซียนที่สิงคโปร์เมื่อปลายปีก่อนที่ผ่านมาอย่างน้องเบบีพุทธพรเจ้าของตำแหน่ง Miss Teen Princess of Southeast Asia น้องบิ๊กบอสเด็กชายพุทธพลเจ้าของตำแหน่ง Junior Prince of Southeast Asia 2013 และน้องบัวชมพูเด็กหญิงพุทธาจารีที่รับตำแหน่ง Songbirds of Southeast Asia 2013 พร้อมเชิญชวนน้องๆอายุระหว่าง 5-18 ปีเข้าร่วมการประกวด Prince and Princess Thailand 2013 เพื่อหาตัวแทนในรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ไปประกวดสุดยอดเยาวชนอาเซียนเพราะยังเหลือการประกวดระดับภาคอีกหลายแห่งเลยล่ะค่ะทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกภาคเหนือและกรุงเทพด้วยค่ะสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ Facebook Fanpage Prince and Princess Thailand ค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงที่คนรักการอ่านทั้งหลายรอกันอยู่แล้วนะครับกับหนังสือใหม่ที่น่าสนใจน่าหามาอ่านกันในช่วงหนังสือออกใหม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะกับดิฉันในช่วงหนังสือออกใหม่ประจำสัปดาห์ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันก็มีหนังสือนะคะมาแนะนำให้กับเรานอนหนังสือได้เลือกอ่านกันแบบครบรสเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือนวนิยายนิยายนะคะและหนังสืออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ สัปดาห์นี้ขอเริ่มเล่มแรกด้วยหนังสือดีๆที่เกี่ยวกับธรรมะกันก่อนเลยนะคะกับตามรอยอริยเจ้าเข้านิพพานคู่มือปฏิบัติธรรมแบบ9ต่อ9ที่จะช่วยให้คุณก้าวพ้นทุกข์ได้ด้วยวิธีไม่ยากด้วยตัวเองค่ะซึ่งจะรวบรวมแนวทางในการปฏิบัติคล้ายคลึงกับการปฏิบัตินั่งวิปัสสนากรรมฐานและสมถะรวมถึงเนื้อหาการใช้ภาษาของผู้เขียนที่อ่านแล้วง่ายต่อการทำความเข้าใจค่ะ เล่มต่อไปนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือสนใจเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษก็ไม่ควรพลาดเล่มนี้นะคะไทยปราณซึ่งมาจากการนำท่าบริหารของโยคะฤาษีดัดตนและความรู้ด้านแพทย์แผนไทยมาผนวกเข้าด้วยกันค่ะภายในเล่มนี้นะคะก็จะอัดแน่นไปด้วยวิธีไทยปราณต่างๆมากมายพร้อมกับวิธีฝึกอย่างละเอียดค่ะทำให้ผู้อ่านนั้นสามารถนำไปฝึกได้ด้วยตัวเองที่บ้านที่ไม่เพียงบำบัดอาการปวดเมื่อยได้เท่านั้นนะคะแต่ยังได้สุขภาพและหุ่นสวยๆที่กระชับอีกด้วยค่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะคุณแม่ทั้งหลายควรมีติดบ้านไว้เลยละค่ะกับคุณแม่ช่างพูดสร้างคุณลูกแสนฉลาดหนังสือที่จะเปลี่ยนคุณแม่ให้เป็นคุณแม่นักพูดเพื่อสร้างเจ้าตัวน้อยขี้สงสัยให้เติบโตเป็นเด็กที่เก่งและฉลาดค่ะซึ่งจะรวบรวมสถานการณ์ต่างๆที่คุณแม่และคุณลูกในแต่ละช่วงวัยสามารถทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้ซึ่งจะเป็นการสร้างพื้นฐานในการเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาที่ดีต่อลูกน้อยค่ะ เปลี่ยนมาเอาใจนักประดิษฐ์ความคิดสร้างสรรค์กันบ้างนะคะกับ Handmade and Heartmade Sock Doll หนังสือที่เต็มไปด้วยไอเดียเก๋ๆในการสร้างสรรค์วัสดุเหลือใช้อย่างถุงเท้าคู่เก่าให้กลายเป็นตุ๊กตาน่ารักได้ด้วยวิธีง่ายๆค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็จะมีวิธีการทำต่างๆเพื่อสร้างสรรค์ถุงเท้าไว้ถึง30แบบเลยค่ะให้เลือกทำกันแบบตามใจชอบพร้อมรูปภาพประกอบขั้นตอนในการทำไว้อย่างละเอียดและชัดเจนซึ่งทำให้ผู้อ่านนั้นไม่สับสนและสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอปิดท้ายด้วยการเอาใจคอนวนิยายกันบ้างนะคะกับ 31 April เที่ยวรักมัดใจปิ๊งนายตัวดีเรื่องราวความรักน่ารักน่ารักของวัยรุ่นที่กำลังวิ่งหาความรักที่ต่างเฝ้ารอกันมานานแต่ในขณะเดียวกันค่ะระหว่างทางนั้นเธอกลับต้องพบกับเรื่องราวมากมายหลากหลายเหตุการณ์ที่ต่างเข้ามาทดสอบความรักของเธอและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางตามหารักในครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับหนังสือออกใหม่ในสัปดาห์นี้นะคะหวังว่าถูกใจนักอ่านหลายๆคนนะคะแล้วกลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ เราก็มีกิจกรรมงานต่างๆ มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนเช่นเคย ในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มกันที่งานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 5 ที่อิมแพคเมืองทองธานี เอาใจคนรักไอทีกับงานไอทีมหาสนุกที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ปิดท้ายชมนิทรรศการศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติแห่งเอเชียครั้งที่ 27 ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินค่ะ
เวลาแห่งสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ของเราก็หมดลงอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งวันศุกร์เลยนะครับ เพราะพรุ่งนี้รายการของเรางด1วันเพราะมีการถ่ายทอดดีๆทางสถานีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ